อย่างที่ เราเคยได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยนะ ทุกคนก็คงจะทราบ อย่างตีใหญ่เนี่ย ตีใหญ่คงจะทราบนะ ตีใหญ่แกก็เป็นคนธรรมดาคือพอดีไปถูกคนเขารังแกแล้วแกสู้ขึ้นมา แล้วตอนหลัง ก็หันไปเป็นโจรครับ ทั้งปล้นทั้งฆ่าบางทีก็แต่งเรื่องจริงบ้างไม่จริงบ้างบอกว่า แกปล้นเอาจากคนรวยไปช่วยคนจนนะ แต่เวลาเสียชีวิตก็เสียชีวิตขณะที่จะไปเอาพระเนี่ยแหละ โดนพรรคพวกโดนลูกน้องฆ่าทิ้ง ตีใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ชื่อตีใหญ่นะ ตีใหญ่ชื่อจริงชื่อกรประเสริฐครับโอ้โหชื่อเพราะมากๆเป็นลูกคนจีนนะชาวไทยเชื้อไทยจีน กรประเสริฐช่างเขียนครับเกิดปลายปีอายุไม่เยอะ 2495 ถ้าอยู่ตอนนี้ก็64นะครับ ตำบลดอนไผ่อำเภอดำเนินสะดวกราชบุรี ชื่อเดิมชื่อว่าไพโรจน์นะ ตอนเป็นเด็กนี่ตีใหญ่เป็นคนสุภาพเรียบร้อยครับไม่มีวี่แววจะเป็นอาชญากรเลย เรียนจบแค่ป.4 ครับแม่ส่งเข้ามาทำงานที่กรุงเทพที่ตลาดมหานาคนี่แหละเข็นผักนี่ครับตลาดมหานาค ตีใหญ่ถูกนักเลงเจ้าถิ่นรังแกครับ แกก็เลยไม่ยอมแกสู้ พอสู้ปุ๊บคนก็เลยยกย่องเป็นลูกพี่เอาเลยทีนี้ ก็เลยกลายเป็นพวกก่ออาชญากรรม พ่อพอรู้ก็เลยบอกไอ้ตีใหญ่ชาวบ้านจะเดือดร้อนอย่างที่เราเคยดูละคร <laughs> ก็เลยประกาศตัดพ่อลูกครับ มึงไม่ต้องกลับบ้านเดี๋ยวนะ มึงเป็นโจร ก็เลยโด่งดังมาก ก่อนปี 2520 นะ ปล้นฆ่าเละเทะเลยครับแถวราชบุรีหลายจังหวัดพื้นที่ภาคกลาง บางทีกรุงเทพแกก็แวะเข้ามาปล้นเหมือนกันนะครับเป็นโจรใจเด็ด เล่ากันโอ้โหประเภทเอาไปทำหนังนะอันนี้เรื่องเล่านะหนีตำรวจโดยกระโดดลงจากรถไฟ แล้วสลัดกุญแจมือด้วยการซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานให้รถไฟทับกุญแจมือให้ขาดอันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงนะครับ ขณะถูกควบคุมตัวบนขบวนรถไฟจากกรุงเทพไปขึ้นศาลที่เชียงใหม่ ในคดีปล้นร้านทองที่เขตภาษีเจริญปล้นฝั่งธนเมื่อปี2518เคยบุกปล้นคุกครับไม่ธรรมดามันปล้นคุกเลยตีใหญ่ด้วยนะว่ามันใหญ่สมชื่อนะ บุกปล้นคุกเพื่อช่วยลูกน้องที่ติดคุกอยู่ด้วยครับเก่งจริงๆครับยิ่งกว่าโรบินฮูดนะปล้นคุกด้วยนะ เชื่อกันว่าตีใหญ่เป็นจอมขมังเวทครับจอมโจรขมังเวท ยิ่งกว่าอลาดินอีกนะ ตีใหญ่มันมีวิชาเลยวิชา มีคาถา จึงทำให้หลุดรอดจากการจับกุมของทางการอยู่เสมอๆนอกจากนี้แล้วตีใหญ่ ยังเป็นโจรเจ้าชู้ครับ มีภรรยาหลายคน เป็นคนหน้าตาดีถึงเอาฉัตรชัยเปล่งพานิชมาเล่นอะไร <laughs> โดยที่ใหญ่โกหกว่าชื่อแจ็คชื่อไพโรจน์สารพัดชื่อครับ ภรรยาเหล่านี้บางคนยังไม่ทราบเลยซ้ำว่าสามีของตนเป็นโจรว่าไปนู่นนะ ปัจจุบันชายตีใหญ่มีคนเดียวครับ ตีใหญ่มักอยู่ไม่เป็นที่ต้องคอยหลบหนีตลอดอันนี้ฟังไว้นะครับใครจะไปแต่งละครเขาแต่งกันไปหลายรอบไปนะ ตีใหญ่เขาฉลาดเวลานอนจะจุดธูปหนีบไว้ที่เท้า หนีบไว้ที่นิ้วเท้านะครับเวลานอนจุดธูปหนีบไว้นิ้วเท้า เมื่อธูปหมดดอกมันก็ไหม้มาถึงเท้าใช่ไหม ก็จะย้ายที่ไปที่อื่นครับอันนี้คือหลักก็คือว่า นอนหรืออยู่ไม่เป็นกฎเกณฑ์ตำรวจมันตามจับไม่ได้เพราะว่ามันไม่รู้อยู่ตรงไหนมันไม่เคยไปซ้ำที่แล้วนอนแป๊บๆก็ไปแล้ว ตีใหญ่มีเอกลักษณ์ประจำตัวคือมักจะแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตลายสก๊อต กางเกงยีนสีดำ สวมแว่นตาดำเหมือนผู้ใหญ่ลี และรองเท้าผ้าใบเวลาตีใหญ่ออกปล้นมักจะฆ่าเจ้าทรัพย์ด้วยความโหดเหี้ยม โดยจะส่งเสียงขู่ด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัวสงสัยเป็นเตียวหุยกับชาติมาเกิด แต่ก็มีเสียงเล่าลือว่าบางครั้งตีใหญ่ปล้นเฉพาะคนรวย make story อีกและใครเคยช่วยเหลือก็ไม่เคยลืมบุญคุณครับ จะนำทรัพย์สินที่ปล้นได้มาแบ่งให้ตีใหญ่เป็นคนกตัญญูนะ โดยวางทิ้งไว้ที่หน้าบ้านเอาไปถึงนั่นอีกนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเป็นที่เล่าลือ ว่าเมื่อหลบหนีตำรวจ ตีใหญ่จะใช้วิธีดำน้ำ ใช้ปากดูดอากาศจากก้านบัวเหมือนหลอดครับ อันนี้วิธีที่ตีใหญ่เขาหลบ ฟังดูรู้ว่าตีใหญ่เป็นคนฉลาด นะ เอาก้านบัวเนี่ยมันก็ซ่อนอยู่ใต้น้ำแล้วมันก็หายใจผ่านก้านบัวแหละครับตำรวจก็ไม่รู้เอ๊ะมันไปไหนวะ มันก็หลบอยู่ใต้น้ำมาแหละ ซึ่งตีใหญ่ทำแบบนี้มาตั้งแต่สมัยยังเด็กๆเพราะสภาพแวดล้อมแถวบ้านเป็นเรื่องสวนไร่นาและลำคลอง ตีใหญ่เสียชีวิตเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2524 นะฮะโดยตำรวจโดยการนำของปัจจุบันคือพลตำรวจโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์นะ อดีตผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลแกก็ได้โปรโมทขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจสันติบาล เล่าว่าที่ตีใหญ่เสียชีวิตนั้นเพราะกำลังหนีก่อนหน้านั้นวัน ได้ให้ลูกน้องขับรถกระบะไปรับเพื่อไปหาพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่งครับ ตีใหญ่ไปหาพระเกจิพระดังนะ คือพระครูสมุทรธรรมสุนทรหรือสุดสิริทโล หรือหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ องค์นี้ดังมาก <laughs> ไอ้โจชื่อตีใหญ่ไปหา ที่จังหวัดสมุทรสาคร ไปทำไมครับ ไปเพื่อไปขอพระจากท่าน ขอพระได้คุณไม่คุณไปซื้อตามโลตัสไม่มีนะครับคุณต้องไปรับมอบจากพระเกจิ คือพระเกจิบางองค์นะแล้วก็มีหน้าที่ขายพระพูดง่ายๆนะโจรมาก็โจรนะว่านะเอาเงินมาก็โอเค เพื่อไปขอพรจากท่าน เพราะของเดิมนะครับถูกเพื่อนขโมยไปทั้งตะกรุดและพระ ก็ขาดความมั่นใจครับมาขอ แต่ไม่พบ ขณะเดินทางกลับถูกเพื่อนร่วมทางซึ่งเป็นลูกน้องหักหลังยิงตีใหญ่จนตาย แล้วรีบลงจากรถหลังจากตำรวจมาถึงรถที่ตีใหญ่ตายอยู่ในรถ ก็ได้ระดมยิงซ้ำเข้าไปอีกคือตายไปแล้วก็โดนยิงซ้ำอีก ไม่รู้ว่าตีใหญ่ตายอยู่ในรถก่อนหน้านี้ อันนี้แหละครับก็คือ ตีใหญ่ ถูกร้องหักหลังจ้างด้วยเงิน200,000พร้อม ให้คำสัญญาจะช่วยในคดีฆ่าคนตาย2 คน อันนั้นคือตีใหญ่ อันนี้มาถึงอีกครั้งหนึ่ง ที่บรรดาพวกเจ้าพ่อเจ้าแม่เซียนพระแขวนพระเต็มคอแล้วตายเนี่ยนะ ไอ้พวกตีใหญ่เนี่ยเขาก็บอกว่าแก้ตัวเขาว่าพระศักดิ์สิทธิ์จริง แต่ตีใหญ่ที่ตายเนี่ยเพราะตีใหญ่ดันไปหลบซ่อนอยู่ใต้ผ้าถุงครับ ถ้าแม่กระทาคมในตัวเสื่อม ว่ากันไปอีกอันนี้ดูถูกผู้หญิงอีก ผ้าถุงมันเป็นยังไงวะผ้าถุงของผู้หญิงนี่เป็น อันนี้คือการดูถูกผู้หญิงแท้ๆเลย ถ้ามีผู้หญิงมันจะมีตีใหญ่มันจะมีพระที่มึงปั้นจะมีไหมไอ้พระที่ไปปั้นพระมันก็มาจากผู้หญิงนั่นแหละ อันนี้คือทัศนะกดขี่ผู้หญิงอ่ะแฝงไปรูปของพระคือไปมุดผ้าถุงไม่ได้ มุดกางเกงหรือผู้ชายได้แล้วถ้าเป็นกระเทยแปลงเพศจะทำไง จะให้ใครตัดสินใช่ไหม อันนี้ผมไม่ได้ว่ากระเทยเลย แต่ทัศนะว่าไอ้ตีใหญ่เวลาไปหลบซ่อนไปอยู่ใต้ผ้าถุงผมถามว่าแล้วมันเป็นยังไง มันเป็นยังไงใต้มันเป็นยังไงก็เลยเสื่อมครับเนี่ย ทีนี้มันย้อนอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตอนนั้นบังเอิญผมดูทีวีอยู่พอดีตื่นเต้นกันมาก ค่ำวันที่ 4 มีนาคม 2531 ณ เวทีมวยราชดำเนินมีการแข่งขันชกมวยเงินล้านครับ ยังอยู่นะครับทรงชัยรัตนสุบรรณเป็นโปรโมเตอร์ ที่นั่งเต็มทุกชั้นเพียบพร้อมไปด้วยแขกเหรื่อระดับ VIP โดยเฉพาะเหลาสวนมะลิครับแคล้วธนิกูลเนี่ยเหลาสวนมะลิคือแกชื่อเล่นชื่อเฮียเหลา แกเติบโตจากย่านสวนมะลินะ สวนมะลิก็อยู่แถวโรงพยาบาลกลางปัจจุบันเนี่ยนะแถววรจักร เขาเรียกว่านครบาลหนึ่ง ในกรุงเทพในแกเป็นเบอร์หนึ่งนะ เป็นเจ้าพ่อหมายเลขหนึ่ง ตอนนั้นก็เต็มที่แล้วครับมีการชกมวย ศึกเงินล้าน 4 มีนา 2531 เฮียเหลาแกมาพักพวกมาเต็มปึ๊กเลยนะเพราะเฮียเหลาดีกว่าจะนั่งได้ต้องจ่ายเงินเป็นหมื่นนะคนละ100 200จ่ายเป็นหมื่นแต่ว่าจะได้นั่งแกเป็นเบอร์หนึ่งของกรุงเทพ กิจการการผิดกฎหมายทั้งหมดแกคุมหมดกรุงเทพ ถ้าไปทางมุมน้ำเงินก็มีร่างของโง่ห้าพลังหรือชัยวัฒน์พลังวัฒนกิจ นักเลงรุ่นน้องครับกำลังดัง ก็กำลังเชียร์มืออุตลุดเลยนะครับตอนนั้น ชัยวัฒน์ลุกจากที่นั่งเดิมยังมุมน้ำเงินเพื่อต่อรอง ปรากฏว่ามีมือปืน ชักอาวุธปืนจ่อยิงสวนทะลุแว่นโง่ห้าพลังหงายท้องเสียชีวิตทันที ตอนนั้นก็ กำลังดูทีวีถ่ายทอดสดยิงกันตรงนั้นสดๆเลยนะครับ แฟนมวยหลักพันเต็มสนามพากันแตกคือครับ มือปืนซึ่งก็รู้กันอยู่นะ เป็นผู้จัดการค่ายมวยสอธนกูลของเสี่ยแค้วมือปืนคือลูกน้องเสี่ยแค้วคือ ซิตีเนี่ย ตัวอากาศหลบหนีไปครับ แสดงให้เห็นว่าจริงๆพวกนี้นะ เป็นวงการอิทธิพล และพวกนี้อย่างที่รู้กันอยู่ครับเล่นพระ อันนี้คือเรื่องจริงนะคือไอ้พวกขบวนการทั้งหลายแหล่เนี่ย ไม่ว่าจะแข่งกันเป็นใหญ่จนฆ่ากันไปฆ่ากันมา ทุกคนจะมีพระเต็มตัวเลยนะครับโดยเฉพาะที่ดังที่สุดนะ คือเฮียเหลาสุดเราเนี่ย แคล้วธนกุลนี่นะครับ แคล้วธนกุลเนี่ยประวัติคร่าวๆเกิด 10 เมษายน 2477 เป็นคนสมุทรสงครามครับ เป็นคนเชื้อสายจีนนะ ที่ชื่อแคล้วเพราะว่าตอนเกิดเนี่ยมีคู่แฝดครับคู่แฝดแกตายแกก็ไม่ตายก็เลยชื่อแคล้ว แคล้วคลาด มากรุงเทพครั้งแรกมาอยู่กับพี่สาวย่านสวนมะลิ ดูการซ้อมมวยครับก็จนได้มวยฝีมือดีมาเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนซี จนสร้างบารมีกลายเป็นเหลาสวนมะลิหรือเฮียเหลา เป็นเจ้าพ่อนครบาลมือวางอันดับหนึ่งหมายเลขหนึ่ง คือเจ้าพ่อเบอร์หนึ่ง ในแวดวงการมวย เรียกว่าโด่งดังมากค่ายสอนนิกุล แล้วก็มาเสียชีวิต ทีนี้มันเกี่ยวยังไงกับพระ ตอนหัวค่ำวันที่ 5 เมษายน 2534 เป็นข่าวดังมากที่ถนนปิ่นเกล้านครชัยศรี ในเขตอำเภอสามพรานถ้าจำไม่ผิดนะเขาเรียกพุทธมณฑลสาย 3นะ เขตปิ่นเกล้านครชัยศรีเนี่ยจังหวัดนครปฐม จากการถูกลอบสังหารด้วยอาวุธสงคราม ทั้ง M16 AK M79 ทุกชนิดเลยครับ คือมาเป็นเรียกว่ามาเป็นหมวดเป็นหมู่เลยมาเป็นกองทัพ มาถล่มเฮียแคล้ว เพราะเฮียแคล้วแกนางเหนียวมาก ขณะที่กำลังโดยสารไปกับรถกระบะยี่ห้ออะไรว่าไปนี่นะเดินทางกลับบ้านที่สมุทรสงครามกับลูกน้องคู่ใจ ตีดำเนินครับคนนี้ดังมากนายสกุลยุทธทองสายทานตีดำเนิน ฉายาคือมือปืนร้อยศพ สภาพรถทั้งคันพรุนไปด้วยรูกระสุน ศพของทั้งคู่ถูกยิงเลือดโชกโดยเฉพาะในแคล้วที่นั่งอยู่เบาะหลัง ที่ภายในปาก ยังอมพระเครื่องอยู่นะครับอันนี้เป็นข่าวดังหนังสือพิมพ์ลง ในแคล้วธนิกุลโดนยิงนะพรุนไปทั้งตัวเลยครับ ศพเนี่ยนะในปากยังอมพระเครื่องอยู่ ถ้าเป็นเซียนพระบอกว่าเป็นพระเครื่องปลอม <laughs> ถ้าไม่ตายก็พระเครื่องจริงอันนี้มันง่ายๆเล่นไม่ยากหรอกครับ ขอโทษนะครับผมไม่ได้ว่านะไอ้พระที่บ้านนี้มาโดนตายเหมือนกันครับพระสมเด็จไม่รู้กี่องค์ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเครื่องบินนะตกตายหมดครับไม่มีใครรอด จะให้พระไปกระโดดร่มได้ไงเครื่องบินตก หลวงพ่อคูณเองยังบอกเลยขับ120กูลงจากรถขับ100เดียวกูก็โดดลงแล้ว แล้วถัดมาเจ้าพ่ออีกคนหนึ่งนะ บุญเลี้ยงอดุลฤทธิกุลครับนะ ทีนี้บุญเลี้ยงกับสมยศ2541บุญเลี้ยงเสร็จครับ ก็เลยสงสัยว่ามีอะไรกับสมยศหรือเปล่าคงไม่มีเพราะสมยศแกก็ตามบุญเลี้ยงไปแล้วนะ อย่างที่เราทราบไม่ต้องไปเล่ารายละเอียดนะครับ เฮียเลี้ยงกับสมยศนี่เขาก็ เฮียเลี้ยงไปก่อนนะฮะ ลักษณะที่ว่าตายแบบง่ายๆนะถูกชิงทรัพย์ระหว่างขึ้นลิฟต์ไปหาภรรยาน้อย หาว่าถูกชิงทรัพย์ สมยศเองก็เป็นเจ้าพ่อไม่น้อยครับยอมรับเลยว่าเคยส่งคนไปอุ้มชยามิตรชัย <laughs> ตอนนั้นเขาแย่งดารากันนะครับ ไอ้คาเฟ่มันแย่งกันแต่ตอนหลังมันเจ๊งทั้งคู่คาเฟ่ไม่มีคนเข้าแล้วเขาเลิก เพราะฉะนั้นพวกตลกก็เลยมาออกทีวีกันหมดแล้วครับเพราะคาเฟ่มันไม่มีแล้วคนเขาไม่นิยมกันแล้ว สมยศที่เขาคุยว่าเขาสนิทกับใครครับผู้พันตึง เฉลิมชัยมัจฉากรรมว่าไปนู่นนะกระทิงแดง อันนี้
สมยศนามสกุลอะไรนะคะคุณลุง
สมยศสุทางกูลครับ
อ๋อโอเค
เสียสมยศสุทางกูลนะ คือสมยศนี่พอเจ๊งปุ๊บนะแกหันไปเล่นการเมืองก็เป็นสสพรรคอะไรทราบไหมครับสสพรรคประชาธิปัตย์ ลำดับที่33ก็ปาร์ตี้ลิสต์ประชาธิปัตย์นะครับ นะแล้วก็เปิดสำนักงานทนายความด้วยนะชื่อสมยศสุธางกูล มาดังอีกตอนถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตหลังรับประทานอาหารที่ภัตตาคารเจ้าประจำ เมื่อ 29 มิถุนายน 2558 ก็ไม่นานนี้เองครับปีที่แล้วเนี่ย พูดให้ฟังทั้งหมดนี่ก็คือว่า บรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายแหล่บรรดาคนชั่วช้าสารเลวทั้งหลายแหล่เนี่ยพกพระเครื่องเป็นแผงครับ พกกันเป็นแผงนะ โดนยิงตายหงทุกคนครับนะ คนที่ได้ประโยชน์จากพระเครื่องนี้คือใครคือบรรดาเซียนพระคนขายพระและนายจ้างของเซียนพระใครครับ วันนี้ต้องเปิดเผยพระนามหน่อยนะสมเด็จพระบรมสารีราชเสียโอ เป็นเจ้าพ่อเซียนพระตัวจริง
อื มฮะ
ทำไมล่ะครับ
ค่ะ
อาจารย์จำได้ไหม พลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ไสยพันธ์อดีตผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยนะ แกไปทำหน้าที่ยึดทรัพย์แทนเสียโอเนี่ยไปรีดไปไถนะ จนไอ้ของที่แกยึดมาได้เนี่ยเปิดเป็นร้านขายของโบราณได้เลยนะครับ แล้วก็มีเซียนพระแถวนนทบุรีเป็นที่ปรึกษาครับช่วยดูพระยืนยันก็คือปัดราคาแหละยืนยันว่าเป็นพระจริง ความชัดเจนคือตอนที่แกย้ายวังตำหนักตอนที่แกเลิกกับยุวธิดานะ แกหาเรื่องกับยุวธิดาไปขายแป้งแล้วโดนจับที่สนามบินฮิทโธรอังกฤษนี่แหละครับ เสด็จพ่อบอกมึงไล่ไปอย่ายุ่งกับมันนะ เดี๋ยวมาเกี่ยวข้องกิจการค้าแป้งตาสิงของบ้านเรา ตอนนั้นแกก็ย้ายบ้านนะที่ว่าเอาไปขายทักษิณนั่นแหละฮะ ไอ้วังเขาเรียกว่าวังท่าทรายนนทบุรีสนามบินน้ำวังสนามบินน้ำของแกนะ ตอนแกย้ายเข้าของนี่นะครับ ใช้รถบรรทุกเรียงแถวนะ7 คันนะครับบรรทุกของของแกเนี่ย สารพัดพระเครื่องพระสารพัดครับ เพราะนั้นจึงกล่าวได้ว่า นอกจากภูมิพลเนี่ยนะรวยสุดในโลกแล้วเนี่ยยังมีลูกชายครับ ซึ่งเป็นเจ้าของพระเครื่องรายใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่าประเทศอื่นเขาไม่ทำมีประเทศนี้ประเทศเดียวมันทำพระขาย พวกพราหมณ์เห็นแล้วยังงงไง มันมีอีกคนหนึ่งนะที่เป็นเซียนพระเหมือนกัน คนนั้นคือน้องของศรีรัตน์นะครับ น้องชายศรีรัตน์ไอ้ณัฐพลเนี่ยนะไอ้เนี่ยแสบมากๆที่เป็นราชสงฆราชเนี่ย นะคนเนี่ยแสบมากๆก็เลยจะแถมเรื่องนิดนึงนะ แถมเรื่องของศรีรัตน์นิดนึง อย่างที่ทุกท่านคงทราบนะ ตอนนี้ก็น่าเห็นใจ ผมว่าอยากจะทบทวนย้อนไปนิดนึงสมัยที่ยังสวีทกันอยู่สวีท สมัยที่ยังสวีทกันอยู่นะ ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ เริ่มเข้าถวายการรับใช้เสี่ยโอผมขออนุญาตผมจะไม่เรียกยาวสมเด็จพระบรม พระบาทสมเด็จผมจะไม่เรียกนะมันยาว และมันก็เป็นแค่คนนะซึ่งไม่ใช่คนดีนะครับผมเรียกสั้นๆเรียกว่าเสี่ยโอคุณทุกคนแล้วแต่จะโปรดนะ เรียกแบบคนกันเองอะกี่นั่งอะ ท่านหญิงศรีรัตน์เริ่มเข้างานถวายการรับใช้เสี่ยโอตั้งแต่ปี 2536 สมัยรสช.หมาดๆเนี่ยครับ รับผิดชอบหน้าที่การงานในฐานะข้าราชการพลเรือนของเสี่ยโอเป็นข้าราชการนะครับ นอกจากนี้ยังช่วยพระราชินีสิริกิติ์ด้านศิลปาชีพบางไทรเนี่ยแหละ เข้าเรียนต่อนะคือแกก็เป็นคนอย่างที่เรารู้กันอยู่นะแกเป็นเด็กดิ้งเด็กแล้วว่าไปจบกรุงเทพการบัญชีแถวพันธิพลาซ่า แถวไอ้เรียกว่าฮอลลีวูดสมัยก่อนนะ ระหว่างเรียนอยู่ก็หนีเรียนไปเที่ยวตามห้างหารายได้พิเศษเป็นเด็กเชียร์บงเชียร์เบียร์นั่งดิ้งไปตามเรื่องนะ ทีแรกก็ไปอยู่แถวผับสมุทรสาคร ต่อมายกระดับมาร้องเพลงพวกคาร์เพนเตอร์ที่อมรินทร์คาเฟ่พระรามเก้าคาเฟ่ธนบุรีคาเฟ่นาซาสเปซี่โรม เรียกว่าทำรายได้เป็นอันดับหนึ่งของร้านนะครับ เป็นสตาร์ของร้าน แล้วก็เคยไปถ่ายปกหนังสือครับอย่างที่เราทราบนะไอ้พวกทีเด็ดสะบัดช่อเป็นพักอะไรนะ ก็ไม่ได้ใช้ชื่อจริงนะครับใช้ชื่อช่อปากาสิริวัล คนที่ติดต่อ พระพรหมที่ผูกให้ศรีรัตน์มาเจอเสี่ยโอก็คือ พลตำรวจเอกสันสุรุตานนท์ มือปราบรูปร่างสูงใหญ่กับลูกผู้ดีเศรษฐีขับรถโรลส์รอยนะตอนเป็นเพราะว่าตระกูลแกเป็นทายาทคนเดียวอะ ทั้งลุงทั้งอะไรแกไม่มีลูกหลาน มรดกอยู่แกคนเดียว สารนี่มีหน้าที่จัดส่งสาวๆให้เสี่ยโอนะครับ แล้วก็เป็นนักเลงพระด้วยนะคนพวกนี้แปลก คนที่เป็นนักเลงพระตัวฉกาจคือใครครับคือหม่อมคึกฤทธิ์ปราโมชนะ เนี่ยเซียนพระคนหนึ่งนะเล่นพระ และต่อมาก็ยกมรดกให้ใครครับ หัวหน้าพรรค กิจสังคมคนต่อมาคือมนตรีพงษ์พาณิชย์ พอมนตรีพงษ์พาณิชย์ เสียชีวิตก็ยกให้หัวหน้าคนต่อมาก็คือ ชัชชาวปูนชัชวาลคงอุดมอ่ะเจ้าของบ่อนน่ะ เป็นพ่อพระของคนเตาปูนนะเป็นเจ้าของบ่อนพูดตรงๆนะใครๆก็รู้ครับ เนี่ยคือเจ้าพ่อพระ <laughs> เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า มันเป็นทั้งการเมืองเป็นทั้ง อะไรเป็นกันไปหมดเลย